เสียงอีสานก็เป็นอีกหนึ่งวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำในใจของดิฉันนะคะ ก็ต้องยอมรับเลยว่าย้อนเวลากลับไปในความเป็นเด็กดิฉันมั่นใจว่าทุกคน ก็ได้ดูเสียงอีสาน นะคะ อาจจะไม่ใช่วงแรกหรือวงแรกก็ตามแต่ แต่ทุกคนจะประทับใจในเสียงอีสาน ตั้งแต่ภาพจำในตำนานจนถึงปัจจุบัน เพิ่นก็ยัง พัฒนาไม่หยุดที่จะคิดงาน นะคะ ฉะนั้นแล้วการออกมารีวิวถึงคณะเสียงอีสานไม่ได้เกิดจากการหิวแสง แต่เกิดจากความประทับใจ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราติดตามหมอลำในดวงใจของเราเนี่ยมาโดยตลอด เห็นตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงยุครุ่งเรือง ยุคปังปังมากนะคะ เห็นว่าใครออกใครเข้า เห็นว่าใครอยู่ใครไป เห็นทุกการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็ยังอยู่เคียงข้างและรักและศรัทธาในคำว่าเสียงอีสานและนกน้อยอุไรพร นะคะ จนมามีโควิด จนมาเจอสถานการณ์วิกฤตต่างๆ อยากให้นะคะ ทุกๆคนที่เป็น FC รับรู้ถึงพลังบวก ร่วมกันว่า ไม่ว่าจะยังไงถ้าเราตัดสินใจและรักใครไปแล้ว จะดีจะร้าย จะยังไงก็ตามแต่เราจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ นะคะนี่คือความรู้สึกจริงๆนะคะ ว่าไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์และวิกฤตยังไง คุณเป็นกำลังใจให้เรา และเราเป็นกำลังใจให้คุณ เรารับผลงานจากคุณเรามีความสุข และเราไปให้กำลังใจคุณ คุณเห็นเราไป คุณก็มีกำลังใจ นั่นแหละคือสิ่งที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เสพผลงานได้ความสุข คนแสดงผลงานออกมา เห็นเราไปก็ได้กำลังใจ ฉะนั้นแล้วเติมเต็มกันไปนะคะ รักกันไว้ดีกว่า